พามเอ้ยผู้ใดไปยังเกิดไม่ใช่กูเหรอ แบบนั้นมาตัวได้ดิเหรอ ก็ได้เด็กเราสุภานี่มึงเรียนเนี่ยกูบอกแล้วมาไปเลยมึง
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
อ่ะสวัสดีเด้อ พี่น้องปองไป
สวัสดีเด้อครับเมื่อกี้นี่ผมแอบตั้งกล้องครับ
มื้อนี้แม่สิพามาเฮ็ดคลิปกินมาม่าเกาหลี
เบิ่งกินดู
เอามากินยังเนี่ย
โอเคก็สวัสดีครับช่องเหลิมงูงี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเหลิมงูงี้วันนี้เราจะมากินอะไร
มาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองนะครับ
โอ้ย
มาดูกันกี่ห่อแม่
เผ็ดเผ็ดเผ็ด หาห่อ เดี๋ยวมา โอ้ เป็นยังด้านมาพูดดี
เอาละครับช่วงโคโรนาโควิดทุกคนใส่แมสกันด้วยนะครับป้องกันโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับอันตรายเฮ้ยขี่รถสวนยังไม่ใช่เนี่ยโอ้ยอัดคลิปอยู่ไหม
กับพี่ขี้ตามคนได้มาค่ะ
โอ้ยนี่ไหม
กับพี่ตำอ่ะเมื่อนี้แม่ไม่เห็นคลิปนี่กินมาม่าเกาหลีเผ็ดเผ็ดพี่น้อง
โอเคครับอย่าลืมใส่แมสด้วยครับออกไปข้างนอกหรือข้างไหนครับป้องกันโควิดนะครับ มาเริ่มเลย
ใส่แมสเด้อพี่น้องเอ้ยก่อนจะออกจากแฮนป้องกันช่วยกัน โรคให้เขามาไกลเฮา โอ้ยกินเอากินเอาบานนี่ นี่มันนึกว่าจะให้แม่กินผู้เดียวผมมากินญาติกินให้นะ โอ้บอกกันดีไหม มันถึงตรงไหน
เอ้ยยังไงมากินอ่ะ
แล้วหน่อยก็จะเห็นยังไปไกลๆเด้อ
มากินมากิน
ไม่นี่สุ
กินป่ะ
มันก็ต้องเฮ็ดคลิปอยู่ ให้คลิปกินมาม่าเนี่ย มันถึงตรงมันเอาไกลๆ อืม เห็นเลย
อ๋อแม่จ๋า
บ่กินไปกินมัน
แม่จ๋า แม่จ๋า
แม่
แม่จ๋า แม่จ๋า
มาบอกข้าได้ไหมบอก
มักบ่แม่จ๋า
บ่
ไปยัง
อันมวนเถอะ
ก่อนไหนมากินแม่
เยอะจังเลยมันกินมาม่า
มาแม่ อยู่ฟังพี่
อืมกินก่อน มันกินตรงไหน
เล็กน้อยคนละสองคำ
เผ็ดปะ แซ่บ
โอ้ยอย่างบ้าบ่ขาด
<laughs> ไหนบ้างแถว
ไงกินเร็วเนี่ย
เผ็ด เผ็ดเผ็ดพี่น้อง
สี่ห่อได้น้อยหน่อยละน้ำมาเนี่ย
อืมแต่นี้ครับนึ่งกินได้ไหม กินเมื่อไรเนี่ยไปไปเอาน้ำมากินได้ไป ไปลูก ไปเอาน้ำมากิน
ทุกคนแม่แม่ผมห่วงหอมนะแม่ เอาแม่จ๋า
จะไปอิ่ม นี่ไปเอาน้ำมากิน เผ็ด
ยำบ่ขาด เดี๋ยวว่า
แล้วแม่จะไปเอาดอกสันมั้งไม่ไปเอา
อืมแล้วทำยังไง
เฮ้ย นี่มาเผ็ดเผ็ดเผ็ดไปเอาน้ำมากินได้ด้วย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย น่ะ มาม่าเกาหลีเผ็ดขนาดเลยเผ็ดคูณสองคุณ แตงกับ ไปลองกันไกลๆนะมันจะถือกับป้าให้คลิปอยู่นี่ไหม มันจะมาถือ มาม่าอีกอยู่นี่ ก็กินแซ่บๆ ไปเล่นย้อนไกลๆไหม มันจะมาถือผ้าเขามันจะมาถือมาม่านี่ไปย้อนไกลๆ แซ่บๆพี่น้อง แซ่บมันไปเอาน้ำของป้ามาเป็น อืม อืม ก็ผักบัวหอม เออ เฮ้ย ยังไงที่ไหนแม่ บอกให้ไปเลยไกลๆไกลๆ อืมบอกยากเว้ย ลูกหลานนี่ เป็นนังก็มากวนป้าฮะมากวนให้ยังไปเล่นไกลๆยังมาให้ไปเล่นเล่นไกลๆยังมาใกล้ จังน้อยก็สิถือผ้าขาวถือกับมาม่าอยู่เนี่ย บอกยากเนาะจักลูกก็ได้ โอ้ย เป๊ะก็บอกยากแท้ป้าไปเล่นไกลๆ แต่ละกินมาม่าแซ่บๆนี่มันจะความ อืม ทั้งเพชรเลยนี่บอกกันบอกให้ไปเอาน้ำกับมาม่าจ้าเทียจะไปเอาหอดใส่ เอาหอดไปเอาหอดอุดรก็ได้แบบนี้ จับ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  เฮ้ย มาต่อยหน้าต่อยหลังอยู่ ไปเลย ไม่จะกินคำนี้คำสุดท้ายคำโตโต หนึ่งสองสามโอ้ย ห้ามเฮ้ยผู้ใดไปยังเกิดไปตัวเหรอ แบบนั้นมาตัวได้นี่เหรอ ก็ได้เด็กเราสภานี่มึงเรียนกูบอกแล้วมาไปเลยมึง กินแซ่บๆมาจะกินข้าวสุดท้ายข้าวโตๆ ดู หมดอารมณ์เลยวันนี้มาแซ่บเลยวันนี้คือเกิบล่ะ อืมดูพี่น้องก็กินแซ่บๆมาอีกแล้ว เดี๋ยวเขาบอกว่าฟังแท้บอกว่าให้ไปเรียนมันไกลๆ มันก็ถือเกิบแล้วก็กินไม่ได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องนี่ไปพาไปเอิญบักเหลิมมันมากินแบบสุดท้าย <laughs> เออบักเหลิมมากินคิดรอบมันมากินให้มันเหมือนนี่ <laughs> มันมาอยู่ <laughs> เริ่มเฟรม เฟรม นี่แม่พาสิ เดี๋ยวเก็บหลักฐานก่อนมันสิว่า สอดยังคือสะแท้ อันนี้แม่สิรอมันมากินเออมันก็ได้
มาเด็กน้อย มากินมากินเด็กน้อย โอ้กินซากินใหญ่เนาะใหญ่เนาะ มันคือยอดจีดินมาเนี่ย มาทุกคน มาม่าเกาหลีเหนือจากโคโนฮะแอนด์บอดี้ กินคำนี้เพื่อทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเลยมึงนี้ตอนนี้ช่วงท้ายคลิปแล้วนะจ๊ะ คือแม่บอกผมมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีเนี่ยนะ จับแมงแท้ กี่คำก็ยังเหมือนเดิม เย็ดเคบาร์ฟักเตอร์ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเหลิมงุงงี้นะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะนะอย่าลืมกดแชร์แล้วกดกระดิ่งตี หรือมึงจะกดตีนใส่หน้ามึงก็ได้นะโอเคคำนี้ แล้วเจอกัน มา